สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้สิพามายามบังแมงคามครับมา ใส่ไว้หมู่บ้านนี่สิบห้าบัง สิบห้าลังครับผมพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศน้ำห้วยน้ำหนอง มากับลูกชายคือเก่าครับผมพี่น้อง ให้ไปเบื้องหลังแรกครับว่ามันสิมีบ่ ลูกขายอยู่เด้อมื้อนึง ขากล่องมาเดี๋ยวมัน โอ้ มีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่ง นี่ครับผมพี่น้อง ตัวแม่ตัวหนึ่งครับ อึ๊บ เออนี่ ตัวผู้เขาก็เอาไว้ข้างในคือเก่าแล้วครับผมพี่น้องนี่ ใส่ไว้ข้างทางนั่นที่แหละครับพี่น้อง ข้างทางแต่ว่าเขาก็ซึ่งเสื่องไปครับบ่สันเสีย คนก็มาหลายกันครับ อันนี้มาใส่ เปิด เออ นี่ครับ ของใส่ ของใส่แมงคามห่อ ไป
เอาออกจาก
หลังต่อไปพี่น้อง อยู่ว่างนี่แหละครับ ครับผมพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้า ขอเขาเจ้าเจียวแล้วครับเนี่ยทงนี่ ต้องทงกับเจียวต้องทงกับพันเจียวครับผมพี่น้อง
ต้นเก่าพ่อที่เอาอะ
อืม นี่ครับผมพี่น้อง หอยไว้นี่แหละ บังหนึ่ง มาปะ เออบ่มาครับ นี่ ไปเบื้องข้างในครับพี่นี่ เสียงรถก็สิดังแห้งเลยเด้อครับพี่น้อง มาน้ำห่วยมาน้ำนี่แหละครับ เส้นห่วยเส้นหยัง อ้าวหลังนี้มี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 
มันดิ
หลังนี้มีนะหลังนี้มี
ไหนน่ะ ไหนน่ะ เหนื่อยแล้ว
เอ้ยคู่หนึ่งครับผมพี่น้อง
เหนื่อยแล้ว
นี่มีคู่หนึ่งครับ
โอ้ย
นี่มีคู่หนึ่งพี่น้อง
โอ้ย
เออโอเค
เนี่ยเหรอ กูกับเนี่ยเหรอ
คู่กับแม่ เขาจี เนาะใช่
เฮ้ยตอนนั้นเสียเขาใหญ่เว้ย
เดี๋ยวกับเขาไง นะครับหอยยี่หันอีกหลังหนึ่งพี่น้อง
บ่ติ
ไป ไปเบื้องหลังน้ำแบบนี้พี่น้อง
ใหญ่ละ
เฮ้ยนี่พี่น้อง เห็นแล้วสองตัวครับบังหน่อย นี่ แต่ว่าหลังนี้มีแต่ตัวแม่ครับผมพี่น้อง โอ้ ตัวแม่ก็ได้การอยู่ครับผม นี่ครับ นี่ นี่ครับมันข้ามเขาจีที่เขาต่อไป เอาลูกเอามาใส่
ผู้อยู่ใส่
มาหื
ตัวผู้อยู่ใส่
ตัวผู้บ้านมาเดี๋ยวตัวผู้ก็มา
นี่
นี่ นี่ครับผมพี่น้อง
กดเอาดอกจากอันนี้เลย
เอาออกครับแม่
มันหากิน
นี่ครับ สองสี่ได้ห้าตัวแล้วพี่น้อง ตัวแม่สี่ตัวตัวผู้ตัวหนึ่งครับเอาถือ
ในตัวแม่เว้ย
ไปครับอ้าวไม่ต้องบุญละแบบนี้พี่น้อง
เขากลาง
ดูน้ำกันครับ
เจ้าตัว
โอ้บรรยากาศยามมื้อเช้านี่ คักขนาดเด้อครับพี่น้อง อีสานบ้านบ้านเฮา ต้นนี้มีบ่ อีสานบ้านเฮานี่
ว้าว
เย็นดีขนาดเด้อครับพี่น้อง มองหลังนี่ดูมีบ่
อีจุ
เฮ้ย หลังนี่ก็มี มีบ่ อุ้ย มีพี่น้อง มันบอกมาเขาบังครับผม
เว้น
แต่ว่ามันอยู่ตรงเทิงครับนี่ นี่ครับ นี่ บ่อยู่บัง
เอาดิ
บ่อยู่บังครับแต่อยู่ตรงเทิง เออเดี๋ยวจีสั้น เห็นว่าเบิ่งบังเขาก็บังมันเขาบ่ โอ้ยบังบ่มาเขาเลยพี่น้อง เดี๋ยวสั้นเรากันพี่น้อง เขียนพ่อบอลเห็นอยู่นี่ตัวหนึ่งบ่ มาเบิ่ง
ไล่พวกมัน
เออลงมาลงมา นี่พี่น้องผมว่าผมเห็นอยู่นี่ตัวหนึ่งมาเลี้ยวมา แม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่ แม่นอีหลีแม่นอีหลี หันหน้าหันหน้า แล้วผมจะซูมมาเบิ่งพี่น้อง
อ่านแม่แม่นัว
นี่ครับนี่นี่นี่
แม่นัว
นี่แม่นอีหลี เห็นบ่ที่เห็นบ่
เห็น
พี่เส
อันนี้
ฮะ
มัน
เออ
มันดำเลย
โอเคครับเดี๋ยวพี่น้องผมเอาลงมาก่อนครับ มันบ่มีขากล้องครับ โอ้อันนี้ตัวน้อยตัวนี้ โอ้บ่แม่นอีกตัวนึง อันนี้ตัวน้อย เดี๋ยวมันบอนตกอยู่ บอนตกอยู่ตกแต่ตัวน้อยเอาเอาตัวน้อยก่อน ใส่ของไว้
แล้วค่อยไปปล่อยวะ
เออ นี่บอนตกเดี๋ยวพี่น้องผมหาแนวมาต่อยกันเด้อ
ผ่านเบอร์กี่กี่คน
นี่พี่น้อง
เขาวะ
อุ้ยเขาใหญ่พร้อมเขาใหญ่พร้อม นี่เขาโคตรใหญ่
เดี๋ยวขึ้นไปฝึกให้มันก่อน
นี่ ได้เขาส่งมาตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง เหลืออยู่นี่ตัวหนึ่งตัวแม่
เด้กวางส้นกันเลย
เอาตัวแม่ตกแล้วบอกว่า
เมื่อไหร่กวางส้นแล้ว
เออตัวแม่ก็ตกแล้วพี่น้องอยู่ไสเนาะบัดนี้ ชินตัวแม่อยู่ไสละชิน
บ่เห็นแล้วบ่เห็นน้ำ ไม่ได้ดูนี่แหละ เบิ่งแม่เบิ่งอยู่น้ำดูมันมันมีบ่
บ่เห็นแล้วพี่น้อง ตัวแม่บ่เห็น เอาไปยามบังเฮาครับบัดนี้
นี่แหละ
มาตัวนี้ครับบัดนี้พี่น้อง นี่ครับโอ้เขาใหญ่พร้อม
อู้ ได้เยี่ยว
ตกลงมา ตกลงมา ตกละ
ตกแล้วตัวเมีย
ตัวเสตกเส ตัวผู้ตกละ ตกไหม
เรามียาหา
ฮึบ เนี่ยตกแล้ว อึ๊บตัวแม่เสร็จแล้วชิน
เราตัวเนี้ยขึ้นขึ้นบ่มัก
เอา นี่พี่น้อง เขาได้หลายตัวแล้วดิ
เขาเหงา
เขาใหญ่พร้อมเขาใหญ่พร้อม
ในสวย
เส ดู ปืดได้หลายแล้วพี่น้อง ไปพยายามบ้างอีกตัวบ้างเขายังอีกหลายอยู่ครับ
อีกละ หายคิดกลับอีกละโอ้
ไป นี่ครับพี่น้อง ที่ข้างทางอีกหลังหนึ่ง
เกียกเกียกเกียก
ใช่หรอ นี่ มีปะ
เนี่ยมึง
มีปะพี่น้อง
เนี่ยมึง
ต้องเห็นห้อยจ่อ มีห้อยจ่ออยู่ดิ โอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่
ข้างล่างมันมั้
เออ อึ๊บนี่
นี่
<laughs> แมงข้าม
อืม
ได้บางเกือบฮอดสิบอยู่ฮอดแล้วครับพี่น้อง มาลงมา ไม่รู้ว่ามันสีเขาบ่ เขาบังบ่ นี่แหละครับเมื่อนั้นผมต่อยเอาอยู่นี่แหละ ได้เป็นสิบ ได้เป็นสิบครับ เอา บังเสีย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวมาเห็ดเนาะ นี่ห้อยตัวมาจ่อพร้อมนี่ครับ
พี่เป่าบอก
โอ้
ก่อนเมื่อผีเป่า
มีห้อยตัวมากินพร้อม
ผีเป่าบ่
มีห้อยตัวมากินพร้อมมั้ยเนาะ โอ้สงสัยเขาจะมาใส่เหี่ยวดิ นี่นี่ครับห้อยกระดาษไม้เหี่ยวอยู่ โอ้เดี๋ยวผมแปลงกันครับ นี่ครับพี่น้อง ง่ายจากพูดมาไว้มีพี่ครับ ไว้ต้นกอไผ่พี่ โอ้สัวอีหลีนะพี่น้องเนาะ เกิดเป็นคนมาเนี่ย ไปครับ อยู่ในอีกหลังหนึ่งนะ
ต้องเอา
อยู่ในพุ่นหลังหนึ่งครับผมพี่น้อง <coughs> โอ้ยอยู่นอกพุ่นอีกสองตัวเดี๋ยวเขามาเบิ่ง เห็นอยู่ทั้งต้นไม้ต้นมงหนึ่งนะครับอีกสองตัว เอาเบิ่งหลังนี้กัน หลังนี้มีบ่พี่น้อง มาบ่ หลังนี้บ่มาเลยครับไปเปลี่ยนง่ายมองครับ ครับบรรยากาศแล้วพี่น้องเอ้ย ทงไห้ทงหน้าแดดเริ่มออกแล้วครับ แต่อยู่ต้นม่วงนี่บังหนึงครับ เดี๋ยวพอลงไปเบิ่งก่อนดูท้ายนี่เด้อ เดี๋ยวกันบ่มีก็สิใหญ่แล้วครับผมพี่น้อง เอ้ามีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่
เฮ้ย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 
อันใด
นั่นน่ะ
อันใด
เฮ้ยนี่
กระรอก
ปลาโตงาม
กระรอกสีขาวพี่น้อง พุ่นนะพุ่นนะแล่นอยู่พุ่นนะครับ เอ้า บางแมงคำเฮา นี่นี่ตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง นี่ครับ กำลังดุดเลย ขึ้นจากขี้ดินใหม่ๆเลยครับนี่ นี่ผมพี่น้อง ฮะ ตัวเมีย นี่ตัวแม่ก็ เดี๋ยวก็ได้ตัวผู้ครับ เอาเปิดปิดขึ้นไปเออโอเคครับผมพี่น้องไป อยู่นี่อีกสองหลังครับผมพี่น้องในป่าเนี่ย อยู่ในป่า สองหลัง
ไม่มา
สุดท้ายนี่ก็ได้
แบะ
มีบ่เนาะพี่น้องในป่า มันบ่มีก็สิได้ใหญ่นะครับ หลังนี้ครับ มิดซีรีพี่น้อง เดี๋ยวให้ไปเบื้องหลังใน หลังข้างในโอ้หลังในมีครับผมพี่น้อง นี่โอ้คูหนึ่งเขาใหญ่พร้อมพี่น้อง ปืด เขาใหญ่พร้อมพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิใส่ไปนี่นะครับ กล่องก็บ่โฟกัส นี่ครับผมพี่น้อง กล่องมันบ่โฟกัสไหม โอเคครับ ไปแต่ว่าหลังนี้บ่ถือครับ หลังนอกบ่ถือ หลังนี้ก็สิใส่ไปนี่ก่อนแล้วครับผมพี่น้อง ใส่ไปนี่ก่อนครับ มาลูกมาเดี๋ยวเขาใหญ่ตัวหนึ่งครับตัวเมีย ดีกำลังเสื่องกันเลย โอเค ไปเหรอ ไปพี่น้องข้างหน้าพุ่นละ เดี๋ยวพี่น้องหลังนึงอยู่ข้างทางหน้าเจ้าของนี่แหละครับ ไม่รู้ว่าสิมีบ่ เฮ็ดดีๆลูกเฮ็ดดีๆ อ๋อมีอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปเห็นอยู่
ฝนจะตก
เดี๋ยว เห็นบ่ หอยอยู่น่ะ เห็นบ่ โอ้ คือต้องมีหลายตัวนะครับผมพี่น้อง นี่โอ้เขาจี มียักบังมียักตัวนี่ หนึ่งสองสามสามตัวพี่น้องบัง มาลงมาเดี๋ยวนี้ หนึ่ง สอง สองสาม เอ๊ะเงี้ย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  เงี้ย เงี้ย อีกตัวหนึ่งได้เหรอพี่น้อง เอา เห็นสองตัวตัวหน่อยบ่เห็นครับ เนี่ยปั๊บลงนี่แหละ ตัวน้อยบ่เห็นครับ แล้วผมหาหากันพี่น้อง เอ้า โอ้เห็นสองตัวซ้ำพี่น้อง ได้สามตัวก็เห็นสองตัว โอ้ยขวามือ โอเคปิด นี่ครับผมพี่น้อง บุย เป็นชิปแล้วเหรอครับเอาเลยอีกสองบังครับผมพี่น้อง ไป เหลืออีกสองบังครับ นี่ครับใส่ไปหน้า
ว่า
หน้าเจ้าของ มีไหมมีไหมโอ้ มีครับผมเขาใหญ่พร้อมเขาใหญ่พร้อม
น้อง อันนี้
โอ้โหพี่น้อง
ตัวเนี้ย
ปาดเอาลงมาลงลงมา เอ้ยนี่เขาใหญ่ครับผมพี่น้อง ปืดเขาบอกไงครับ ปาด นี่ครับผมพี่น้อง โอ้กล่องกับโฟกัส เฮ้ยโฟกัสแล้วครับผม นี่ครับผมพี่น้อง อื้อลักษณะการ มาของเขา เอามายังพี่พ่อจะเอาให้ อื้อบอกเขาไง
เออเด็กเขาไงสองตัว
อ่า โอ้เหนียวแห้งครับผมเกาะอ๋อ อุ้ย
อันนี้
ตัวแม่ลงก่อนนี่นี่ครับผมพี่น้อง โคตรใหญ่เลยครับ โอ
ไง
เคปิดไว้
เย้ ได้ไปส้นกับมูแล้วเว้ย
โอ้ ลูกเอาไปส้นครับพี่น้อง ได้บอกเขายังไงมาสามตัวแล้วครับ เขาส่งครับผมพี่น้องเขาจีอีกโอ้อ๋อ ได้อีกบังหนึ่งอยุ่งลุ่มนี่ลูก ไปครับผมพี่น้องแล้วบังสุดท้าย ไปครับผมพี่น้องหลังสุดท้าย หอยย่นต้นนั้นพุ่นละ เที่ยวไปคือส่งบ่เห็นเอียงครับ <coughs> มันบ่เนาะหลังสุดท้ายนี่เนาะ คือบ่มีเอียงพี่น้อง หลังสุดท้าย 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 หลังสุดท้ายบ่มีครับผมพี่น้อง เอาบ่มีห้อยมาจ่อเลย ห้องก็จะเอาไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวว่าสิใหญ่หมองพี่น้อง เอาไว้นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวไปสรุป ผลงานยึดรถพุ่นละครับพี่น้อง นี่พี่น้อง สรุปผลงาน โอ้ หลายเติบอยู่เด้พี่น้องเดี๋ยวผมลองนับเบิ่งก่อน เอาพี่ลูกเอาพี่ หลายเด้อครับพี่น้องกันบ่เฮียบ่หยังเนาะเดี๋ยวผมสินับเบิ่งคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดตัวครับผมพี่น้อง แม่นบ่วะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าสิบเก้าตัว แล้วก็เฮียไปตัวหนึงครับผมพี่น้อง อ่ารวมแล้วก็ประมาณเศร้าอยู่ดอกครับผม ก็เหลือสิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะเฮียไปตัวหนึ่ง เอา เที่ยว สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับผมพี่น้อง ยกโซ่เด้อ
โอ้มันเหนียวใส่กิน
เออ เออบ่เงียบบ่มีหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง
มันจวดใส่กินเลย
ขอบคุณหลายๆครับผม
จับเด้อ
มื้ออื่นสิพามายำอีกครับผมพี่น้องจะยำซุมื้อแล้วครับ หม่องใดบ่มีเฮาก็ย้ายไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเนาะเอาขอบคุณครับผม